สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้ day ที่ สี่สิบ แล้วนะคะ กับเส้นทางรวยเวอร์ชั่นที่ สาม นี้นะคะ นิตาเอามาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ที่ไปเรียนกับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มานะคะ เป็นคอร์สคอร์สนี้นะคะ ยาวนานมากประมาณเกือบ สาม เดือนนะคะ day ที่ สี่สิบ วันนี้นิตาไปเรียนกับผู้นำหลักแสนของระบบ ที เอส เอ็ม ยู ค่ะ ซึ่งเป็นระบบขายของออนไลน์ ซึ่งใครไม่ควรพลาดเลยนะคะ day ที่ ยี่สิบ นี้นะคะ ผู้นำหลักแสนคนนี้นะ เขาตั้งมั่นเชื่อมั่นใน ในความเก่งความสามารถของตัวเองมากๆเลยค่ะ เรียนรู้แบบไม่หยุดยั้งนะคะ ถึงจะใช้เวลาในการเรียนรู้ค่ะ เป็นเวลาระยะเวลานานพอสมควรนะคะ ทุกคนค่ะ มนุษย์ทั่วไปนะคะ หรือว่าบุคคลทั่วไป การรับรู้การสัมผัสไม่ว่าจะเป็น เอ่อ รูปรสกลิ่นเสียงอะไรก็แล้วแต่การเรียนรู้ค่ะ ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นทำความเข้าใจ หรือว่าเข้าใจสิ่งสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหนค่ะ ไม่เกี่ยวกับระยะเวลานะคะ แค่คุณได้เรียนรู้และตื่นรู้กับสิ่งที่คุณเรียนรู้มาและสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ แค่นี้นะคะ ชีวิตของคุณที่เรียนรู้ไปมันก็คือประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่แล้วล่ะค่ะนะคะ การที่เขาได้ตื่นรู้ค่ะ ว่าการฟังเสียงหัวใจของตัวเอง <laughs> มันสำคัญมากๆค่ะ ใคร ทั่ว ทุกคน ต่างมีสังคมค่ะ การที่เราฟังคนนู้นทิ้ง ฟังคนนี้ทิ้งนะคะ นั่นมันเป็นเสียงที่เราควรจะรับรู้ แต่ไม่ควรเอามาใส่ใจค่ะ สิ่งไหนที่มันบั่นทอนความรู้สึกของตัวเอง สิ่งไหนที่มัน ฟังแล้วมันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย จริงเหรอวะ อย่างนี้นะคะ นะ มันจะทำให้คุณไปต่อไม่ได้ค่ะ ในเมื่อคุณเชื่อใจและลงมือทำที่จะเรียนรู้มหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันของครูสิตาแล้วนะคะ อย่าฟังเสียงเล็กๆ หรือว่าเสียงใหญ่ๆในหัวใจคุณก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งมันจะคัดค้านกันอยู่ค่ะ ถ้าเสียงหัวใจของคุณบอกว่าทางนี้มันใช่ มันก็คือใช่ค่ะ ลองฟังเสียงหัวใจของคุณดูนะคะ แล้วก็ลงมือทำด้วยหัวใจที่เบิกบานและมีความสุขค่ะ ทุกขณะจิตที่คุณรับรู้ได้ว่านั่นมันคือทางที่ใช่แน่ๆแล้ว เดินต่อไปค่ะ ก้าวทุกก้าวของคุณมันจะมีความหมายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนที่อยู่รอบข้างคุณค่ะ เขาสัมผัสได้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่ <laughs> วันนี้นะคะ แค่กลับมาฟังเสียงหัวใจของคุณเองค่ะ ลงมือทำแบบ ไม่หยุดยั้งน่ะ สู้สักตั้งเอาสักว่าทางเนี้ยมันทางที่ใช่แน่ๆ ลุยลุยลุยค่ะ อย่าหวั่นไหวกับเสียงรอบข้างค่ะ แล้ววันหนึ่งวันนั้นมันจะเป็นวันของคุณแน่ๆค่ะ แล้วเจอกันในเดย์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ